ครับผมท่านผู้ชม หลายคนหลายท่านเพิ่นก็บอกว่าไปติดตามตัวเลขกับนาคน้อยในเด้องวดที่ผ่านมา เก้าสองเข่าตรงๆเนาะครับผมเนาะซึ่งนาคน้อยให้มาสามตัวคือเจ็ดเก้าสอง ก็แปลว่าตัดเหรียญได้เก้าสองครับผม งวดนี้ก็เลยได้ไล่ไปหานาคน้อยเพราะว่าเพิ่นเดินทางกลับกรุงเทพแหละครับผม เดินทางกลับกรุงเทพ ก็ได้ได้ไล่ไปหานาคน้อยว่าขอ ตัวเลขของงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกแปดในนาคน้อยปรากฏว่า มื้อนี้ครับผมนาคน้อยเพิ่นตอบไล่มาหาพ่อเทือง เพิ่นบอกว่าพอพอจำได้บ่ครั้งหนึ่งที่เฮา ได้ไปเอาตัวเลขอยู่กับ ภูมิเจ้าที่เป็นต้นสำฉาใหญ่อยู่หิมทางที่นาคน้อยเพิ่นไปปลูกเพิ่งขายของนะครับผมท่านผู้ชม ปรากฏว่างวดนั้นฝันเกี่ยวกับพระนี่ล่ะได้ใส่บาตรพระ แต่ว่าเลขมันเข้าตรงเป๊ะเลย งวดนี้คือกันครับท่านผู้ชมนาคน้อยว่าฝันเกี่ยวกับภูมิเจ้าที่มาบอก ตามที่เพิ่นเขียนมาเนาะบ่ได้บ่ได้คุยกันดอกครับมีแต่เขียนเป็น เขียนไล่มาคุยกัน เพราะว่าเพิ่นก็ยากเนาะคันเดินทางไปกรุงเทพก็จะยากนำ หน้าที่การงานคือเพิ่นต้องดูแลคนป่วยเพิ่นก็บ่สะดวกคุยครับผมแต่ว่าถ้าเขียนไล่คุยกันได้อยู่ เพิ่นก็เลยว่าเป็นภูมิเจ้าที่อยู่ต้นสำสาใหญ่ละพ่อมาบอกว่าซั่น เพิ่นมาบอกเลข ทั้งสามตัวสองตัว แต่ว่าก่อนจะไปฟังตัวเลขเนาะครับผมเนาะกราบทักทายสบายดีขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง สตาด้า channel เนาะครับผมเนาะ ก็ตามคำขอล่ะครับเพราะว่าหลายคนเพิ่นขอมาเนาะพอเที่ยงก็ได้ไล่ไปขอให้ แต่ว่ามันกับผมจะเสร็จคลิปจังไหนคันว่าพอเที่ยงมานั่งเว้าเองเนาะฉะนั้นแล้วพอเที่ยงก็ขอเว้าเป็นสื่อกลางเนาะได้ไล่มาเดี๋ยวจะลงให้พี่น้องได้เบิ่ง ว่านาคน้อยเพิ่นเขียนมาว่าจังไดแน่เอาเนาะครับผมเนาะ เพิ่นก็บอกมาว่าภูมิเจ้าที่นั่นล่ะครับผมมาบอกเพิ่น ภูมิเจ้าที่ของสำฉาใหญ่ มาบอกเป็นเลขสามตัวครับผม เลขสามตัวเลยล่ะ นาคน้อยบอกว่าก่อนขึ้นมากทมครับไปเอากับ ต้นสำฉาใหญ่ เป็นภูมิเจ้าที่ต้นสำฉาใหญ่เนาะปู่เพิ่นให้มาครับผมก็คือ สามตัว แปดสองหก แปดสองหกกับห้าสี่ครับผมแปดสองหกห้าสี่ ปริศนามาเพิ่มเพิ่นว่ามีปริศนามาเพิ่มได้เพิ่นว่า อยาก ได้ค่ารถไปกองสลากเก้าบาท ปริศนามาเพิ่มเพิ่นบอกว่าอยากได้ค่ารถไปกองสลากจักเก้าบาท อยากได้ผลไม้หกอย่าง อยากได้ผลไม้หกอย่าง นาคน้อยก็เลยตีให้เป็นเก้าหกครับผมตัวนี้ เพราะว่าเงินค่ารถไปกองสลากเก้าบาท เงินอยากได้ผลไม้อีกหกอย่างก็คือเป็นหกเก้าแต่เพิ่นมาย้ำเพิ่นมาย้ำกับนาคน้อยอยู่เรื่อยๆว่า อยากได้เงินเก้าบาท อยากได้เงินเก้าบาท ในลักษณะนี้นะครับผมท่านผู้ชม นาคน้อยก็เลยคิดว่าโอ้หรือเพิ่นจะบอกเก้าเก้าบ่เหรอเพิ่นจะบอกเก้าเก้านำบ่นาคน้อยก็เลยฝากว่า เลขเบิ้ลฝากเก้าเก้าเป็นตัวกันนำในเด้อเพิ่นว่า ฝากนะฝากเก้าเก้าเป็นตัวกันนำในเด้อเพราะว่าเพิ่นจะมาย้ำอยู่เรื่อยครับว่า เงินค่ารถเก้าบาท เงินค่ารถเก้าบาทจังซี่นะคล้ายๆว่าเพิ่นย้ำบอกจะเป็นในๆว่าเป็นเลขเก้าเก้าจังซี่ก็เป็นไปได้นาคน้อยเลยตีให้เป็นเก้าเก้าอีกชุดหนึ่งครับผมก็บ่หลายตัวได้ครับผมท่านผู้ชม ตัวเลขก็จะมีแปดสองหกห้าสี่เก้าหกเก้าเก้าบ่หลายครับผมสามตัวหางหนึ่งสองตัวสามหางเนาะเอาครับผมเดี๋ยวพอเที่ยงจะให้พี่ให้น้อง ไปเบิ่งตัวเลขได้แคปหน้าจอไปเบิ่งเนาะครับผมเนาะถ้าท่านใดแคปหน้าจอว่าเป็นก็เตรียมสมุดปากกามาจดไว้ครับผมเดี๋ยวพอเที่ยงจะขึ้นให้พี่น้องได้เบิ่งเดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขนำกันเลยครับผม ครับผมท่านผู้ชมตัวเลขของนาคน้อย ประจำของงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกแปดเนาะครับผมเนาะเพิ่นว่าไปขอน้ำพุ่มเจ้าที่ต้นซ้ำฉาซึ่งครั้งหนึ่งพอเที่ยงได้ไปติดตามเข้าตรงๆครับงวดนี้ให้มาแปดสองหก แปดสองหก สองตัวก็จะมีหาสี่เก้าหกแล้วก็เก้าเก้าครับผม เพราะว่าเพิ่นให้มาเป็นปริศนา เพิ่นว่าอยากได้เงินจักเก้าบาทเอาไปค่ารถไปกองสลากกับผลไม้จักหกอย่างนาคน้อยจึงตีให้เป็นเก้าหกแต่ว่าเพิ่นจะมาย้ำอยู่เรื่อยๆว่าเงินเก้าบาท เงินเก้าบาทค่ารถไปกองสลากนาคน้อยเพิ่นก็เลยว่ากันไว้ในเด้อเก้าเก้าเบิ้ลเก้าเก้าบ่ได้กลับดอกครับผมเนาะก็บ่หลายตัวครับผมตัวเลขบ่หลายตัวของนาคน้อยงวดที่ผ่านมาเก้าสองเข้าตรงเป๊ะ เพิ่นให้มาเจ็ดเก้าสองมันออกสามเก้าสองเนาะอุ้ยเกือบได้สามตัวตรงงวดนี้บ่แน่ครับอาจจะได้สามตัวตรงๆก็เป็นไปได้เนาะเอ้าท่านใดก็ชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อครับผมยังบ่เที่ยงบอกถ้าแคปหน้าจอบ่เป็นก็ซื้อปากกามาเขียนไว้ครับผมจดไว้เพราะว่ามันก็เหลืออีกอยู่ประมาณ สี่ห้า มื้อเนาะเดี๋ยวมันสิลืมตัวเลขของนาคน้อย เพราะว่าขันบอกว่าโค้งสุดท้ายนี่บ่ฮู้จักว่าจักจะได้บ่ได้ครับผมเพราะว่านาคน้อยเพิ่นเดินทางไปกรุงเทพแล้ว พอเที่ยงก็บ่อยากรบกวนเพิ่นหลายเพราะว่าเพิ่นไปทำงานเนาะ กะเจ้านายเพิ่นกะแบบว่าไปรักไปเบิ่งคนป่วยเบิ่งคนป่วยจังซี่นะครับเบิ่งผู้เฒ่า มันกะจะคุยกันก็ยากแน่ครับผมคันไล่ไปเพิ่นตอบมาก็ดีไปครับผมคันไล่ไปเพิ่นบ่ตอบมามันก็บ่ได้เนาะครับผมเนาะเอ้าสุดท้ายนี้ทุกท่านโชคดีโชคหมานครับผมซื้อแปดสองหกห้าสี่เก้าหกเก้าเก้าให้ถึกทั้งบนทั้งล่างเนาะครับผมเนาะถือทั้งสามตัวถือทั้งสองตัวร่ำรวยเงินทองกันสุผู้ทุกท่าน สุผู้สุคนคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าแต่ก่อนจากกันครับผมท่านผู้ชมพอเที่ยง มีของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นของซอยค้าซอยขาย ผู้ใดเบิ่งแต่เขาเจ้าแนมเบิ่งแต่เขาเจ้าขายของ ไว้ไว้อยู่เจ้าของไรแต่แมงวันเนาะครับผมเนาะลองบูชาไปใส่เบิงสีผึ้งหนองช้างได้ไปแล้วขายของดีดีผู้ใดอยากได้ไปฟังรายละเอียดจากปากปู่ได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่า น้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ เอ่อ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ไม่รถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำ อ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เออเขาเองของเขาในตัวของเขาเอง
อืม
อันนี้น้องช้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูประหลาดสาก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะว่ารถผสมต่อ
อืม
ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
เอ่อมีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมฟูม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อ ฝากตูม
บานพ่อตาปุ่นบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด บ่พอแล้วเอาฝากคูนปูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน
อืม
นี่ นี่มันไม่คุ้น
โอ้ปฏิฐานอยู่ครับเหมือนว่า <laughs> เป็นเป็นเป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
เออเออ พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ นี่เป็นนี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระโลกในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์บนอธิษฐานจิตให้อ่าคืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าท่ายไป สองปู่รอด อ่าวัดกุดคูน อ่าปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนในคนมั่งมียุคจริงสว่างกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทงสีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บ่าย
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา